แซบจนไฟลุกกันไปเลยสำหรับนักร้องสาวเจนนี่รัชนก ที่ล่าสุดควงสามีวิวฉัตรมงคล ไปเที่ยวทะเลพร้อมล่องเรือสวีทหวานกันสุดๆ งานนี้สาวเจนนี่ใส่ชุดบิกินี่สุดแซ่บอวดหุ่นอวบอึมพร้อมโพสต์รูปคู่อวดหวานกับสามีพร้อมแคปชั่นระบุว่าสามีพามาเติมพลังบวก แค่อวบไม่ได้อ้วน สารอาหารครบถ้วนน่ากินจะตาย แต่ก็ไม่วายมีดราม่าเข้ามาอีกแล้ว เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาบูลลี่หุ่นของเจนนี่มากมายเช่น โหตัวใหญ่มาก เจนนี่ลดหุ่นด่วนๆค่ะผอมหน่อยแม่ลดด่วนค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นปกป้องพร้อมมองว่ามันคือความธรรมชาติ เช่น หุ่นเจนนี่เป็นหุ่นธรรมชาติที่คนส่วนมากมีกันค่ะ เขาไม่ได้อ้วนมองดีๆ เขาอวบธรรมชาติของคนค่ะ เขามีเงินซื้อกินมีความสุขในแบบของเขา เราควรยินดีนะคะจะหุ่นแบบไหนก็สวยค่ะ หมดยุคบูลลี่กันแล้วค่ะ ใครที่แซะหุ่นเขาอย่างนั้นอย่างนี้ หัดมีทัศนคติดีๆบ้างนะคะ คนแบบนี้ toxic สุดๆ คนที่ชอบบูลลี่คนอื่น ควรที่จะหาสังคมดีๆอยู่บ้างนะ หุ่นอวบสวยแล้วจ้ะคุณแม่เจน